ครูไม่ได้เป็นแค่เรือจ้าง แต่เป็นคนสอนพายเรือที่สอนลูกศิษย์ไปสู่ทางแห่งความสำเร็จ
ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์ ปณิธานเพื่อมวลชนใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ปาเจราจริยาหุนติ คุณุตตรานุสาสกา
คุณครูอรอุมาสุขมั่น ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2505 เกิดที่บ้านวงของ ตำบลวงของ อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก เป็นบุตรของพ่อสวัย แม่มาลัย สุขมั่น ประวัติการศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนอินทุพูดพิทยา อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่โรงเรียนอินทุพูดพิทยา อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก จบประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาขั้นสูง สาขาการบัญชีที่โรงเรียนเทคนิคพาณิชยการพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก จบการศึกษาวิชาครูระดับปริญญาตรี คบการประถมศึกษาที่สถาบันราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก จบการศึกษาปริญญา การศึกษามหาบัณฑิต ภาษาไทย มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ประวัติรับราชการ พุทธศักราช 2536 บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านบึงทับแรด อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับหนึ่ง ในพุทธศักราช 2537 ได้ย้ายมาสอนที่โรงเรียนบ้านชาติการ ได้ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับหนึ่ง พุทธศักราช 2546 ได้ดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์หนึ่งระดับ 5 ที่โรงเรียนวัดสมอสุวรรณาราม พุทธศักราช 2547 ได้ดำรงตำแหน่งเป็นครูชำนาญการที่โรงเรียนวัดสมอสุวรรณาราม พุทธศักราช 2553 ได้ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนวัดสมอสุวรรณาราม ตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณราชการ พุทธศักราช 2555 ถึง 2565 ได้ดำรงตำแหน่งเป็นครูชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนศรีภิรมย์พิทยา คติประจำใจในการทำงาน จงกล้าก้าวไปในเบื้องหน้า จงกล้าฟันฝ่ากล้าสรรสร้าง มีคุณธรรมนำใจไม่รู้จาง และอยู่อย่างสมค่าพัฒนาคน ผลงานที่ภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ พุทธศักราช 2539 ถึง 2541 เป็นครูสอนภาษาไทยดีเด่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ระดับจังหวัดพิษณุโลก พุทธศักราช 2542 ถึง 2544 เป็นครูสอนภาษาไทยดีเด่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ระดับอำเภอชาติการ พุทธศักราช 2545 ได้รับรางวัลชนะเลิศ ครูสอนภาษาไทยดีเด่น ระดับอำเภอชาติการ พุทธศักราช 2546 เป็นครูแกนนำกรมสามัญศึกษาระดับอำเภอชาติการ พุทธศักราช 2547 ได้รางวัลครูในดวงใจอันดับ 8 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต 3 พุทธศักราช 2548 ถึง 2549 ได้รับรางวัลชนะเลิศ ครูสอนภาษาไทยดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต 3 พุทธศักราช 2550 ถึง 2553 ได้รับรางวัลครูเกียรติยศดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต 3 พุทธศักราช 2556 ได้รับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตราทวิติยาภรณ์มงกุฎไทย พุทธศักราช 2560 ถึง 2562 ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ได้รับตาพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัย ที่เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี การปฏิบัติงานที่ผ่านมา คุณครูอรอุมาสุขมั่น เป็นครูที่ทุ่มเทในการสอนและการทำงานส่วนรวม ด้วยความเต็มใจมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน และให้ความรักความเมตตาต่อศิษย์ คอยอบรมสั่งสอนปลูกฝังให้ศิษย์เป็น kondee และเป็นคนเก่ง
ใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต